เวียร์ควงภรรยาสาวสวยวิกกี้เปิดใจครั้งแรกลั่นเตรียมประกาศข่าวดีลูกคนที่สองแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่หลงรักลูกสาวหนักมากและน่ารักอยู่กับธรรมชาติตั้งแต่เล็กเลยก็ว่าได้สำหรับบ้านพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ในตอนนี้ได้ใช้ชีวิตคู่มีความสุขหลังจากแต่งงานสร้างกับภรรยาและสาวนอกวงการวิกกี้ได้มีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนอย่างน้องวิรินค่ะ ซึ่งล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาอย่างวิกกี้ได้มาร่วมงานแถลงข่าว Netflix เปิดตัวภาพยนตร์สุดอบอุ่นหัวใจมนรักนักพากย์ และได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในวันบอกว่าครบรอบหนึ่งปีจะเป็นยังไงบ้าง วิกกี้บอกว่าครบรอบหนึ่งปีเราอยู่ที่สมุยไปกับน้องวิรินด้วย เรามีการเก็บโมเมนต์ไว้ใน Vacation ฝากติดตามด้วยค่ะ ซึ่งเวียบอกว่าเป็นไงนักข่าวบอกว่าตอนนี้ชินกันหรือยังกับนาทีพ่อกับแม่ ชินแล้วค่ะ enjoy และรู้สึกถึงคุณค่าของการได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเรานั้นมีอีกหนึ่งชีวิตขึ้นมาพอเห็นการพัฒนาของเขาเรื่อยๆในทางที่ดี เราก็ชื่นใจค่ะ ส่วนในการเป็น part ภรรยาสุดยอดพระเอกชินหรือยัง วิกกี้บอกว่าชินแล้วค่ะ น่ารักขนาดนี้มีคนต่อไปเลยไหม ถามเวียบ่อยไม่เคยถามวิกกี้เลย จากที่เรา plan ก็น่าจะประมาณปีหน้า ในแผนอยากมีผู้ชายหรือผู้หญิง เวียบอกว่าจริงๆได้หมดค่ะ ถ้าน้องจะมาผู้หญิงผู้ชายก็ได้ หรือถ้าในช่วงเวลาที่เราตัดสินใจใหม่ว่าจะใช้วิทยาศาสตร์ หรือเรื่องของธรรมชาติวันต่อวันคุยกันตลอดค่ะ